กี่ทอผ้า สานไม้ไผ่ และไฟเหล็กกล้า ประสานกันเป็นจังหวะชีวิตของชุมชนบ้านนาถ่อน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรง ท้องฟ้าไร้เมฆ แสงแดดจ้าจากพระอาทิตย์สาดลงบนทางเข้าสู่หมู่บ้านนาถ่อน นั่นคือที่ที่ชุมชนชาวไทกวนยังคงปักหลักอยู่ ณ ริมฝั่งโขง พวกเขายังคงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ต่างจากสายฝ้ายที่ยังคงขึงแน่นอยู่บนกี่ไม้เดิม บ้านนาถ่อนตั้งอยู่ในอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ห่างจากตัวจังหวัดราว 37 กิโลเมตร ตามตำนานเล่าขาน ภูมิลำเนาเดิมของชนเผ่าไทกวนอยู่ที่แคว้นสิบสองจุไท ซึ่งปัจจุบันอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม เมื่อครั้งเกิดภาวะอดอยาก ผู้คนจึงอพยพตามแม่น้ำเซน้อยที่ไหลบรรจบกับแม่น้ำโขงฝั่งไทย ก่อนปักหลักที่เมืองหลวงโป่งลิง ดินแดนราบระหว่างหุบเขา คำว่ากวนจึงมีรากศัพท์มาจากคำว่าราบระหว่างหุบเขา
จากนั้นเราก็อพยพมาพึ่งบารมีเจ้าพระยามรุขนคร ซึ่งเมืองมรุขนคร ปัจจุบันก็คือวัดมรุขนครปัจจุบัน ซึ่งห่างจากนาถ่อนถ้าทางตรงเนี่ยประมาณสัก 3 กิโลเมตร เป็นเมืองหลวงเก่าในยุคอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจ้าพระยาที่ครองเมืองคนแรกก็คือเจ้าพระยามรุขนคร จากนั้นก็ออกลูกออกหลานเยอะแยะมากมาย ก็อพยพมาอยู่ที่ดอนต้นถ่อน ถึงเรียกว่าบ้านนาถ่อน
ตรงทางเข้าหมู่บ้านมีศาลปู่ตาแสง เป็นสถานที่ที่เปรียบเสมือนเป็นหลักบ้านหลักเมือง ปู่ตาคือบรรพบุรุษผู้คอยปกปักรักษา ส่วนตาแสงคือผู้นำหมู่บ้านในอดีต ผู้เป็นที่เคารพของทุกคน เชื่อกันว่าศาลแห่งนี้คือจุดกำเนิดของบ้านนาถ่อนที่ยืนหยัดอยู่มามากกว่า100 ปี
ว่าบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าบริเวณต้นกระบกดงหอ เราเชื่อว่ามีจิตวิญญาณของบรรพบุรุษชาวนาถ่อนและรุกขเทวดา นางไม้ภูตผี ซึ่งชาวอีสานมีความเชื่ออย่างนั้น ได้พำนักอยู่ ใครเข้ามาถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน
เมื่อผู้คนรวมตัวกันเป็นชุมชน ภูมิปัญญาก็เริ่มงอกงาม เกิดเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน สามงานหัตถกรรมที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนบ้านนาถ่อน แต่ในวันที่เทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น และวิถีชีวิตหมุนตามยุคสมัย ภูมิปัญญาที่สืบทอดมานับร้อยปีนี้ จะยังคงสานต่ออยู่ในหมู่บ้านนาถ่อนต่อไปหรือไม่ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ที่นี่ ณ ศูนย์วัฒนธรรมของชุมชนที่ยังคงมีกี่ทอผ้าตั้งอยู่กลางลาน ทุกครั้งที่ไม้กระทบฟืม คือจังหวะชีวิตที่ยังไม่จางหายไปกับกาลเวลา การทอผ้าที่นี่ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เครื่องมือแบบดั้งเดิมยังถูกอนุรักษ์ไว้ กี่ กระสวย ฟืม และหราปั่นหลอด
ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ก็มารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนจ้าทำมาตั้งแต่สมัยโบราณ อันนี้โบราณที่สุดแล้วจ้าเรียกว่าทอผ้าทอมือ ผ้าทอมือจ้าก็มีอุปกรณ์ก็มีกี่ อันนี้ก็มีหลาปั่นหลอดก็มีด้าย ที่อุปกรณ์ต่ำก็มีกระสวย มีฟืม มีตะกอจ้า
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่คือมรดกแห่งความทรงจำของคนไทกวน
ทอขายค่ะ ผ้าสีเหลืองเม็ดละ 130 บาท เม็ดละ กว่าจะทอได้วันหนึ่งก็ได้ประมาณ ถ้าทอจริงๆก็ประมาณ 3 เม็ด ทั้งวันน่ะทอทีละเส้น <laughs> 3 เม็ด <laughs> เพราะว่าทอมือ
แม้รายได้จะไม่มากนัก แต่ความภาคภูมิใจของผู้หญิงบ้านนาถ่อนไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน แต่อยู่ที่การรักษาวิถีโบราณไว้ในโลกที่เปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน เส้นด้ายที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบัน ยังสานต่อหัวใจของคนบ้านนาถ่อน แสงแดดยามบ่ายคล้อยส่องลงบนถนนซอยแคบที่ทอดลึกเข้าไป ปลายทางของทางเดินนี้คือบ้านหลังเล็กของคุณยาย ผู้ที่ยังใช้ชีวิตเรียบง่ายกับงานจักสานที่ทำมาตลอดกว่า 50 ปี
เส้นหนึ่งมันมี 10 ปอง 11 ปอง ข้อ เฮ็ดนี่มานี่เขาสิเอิ้นข้อหนึ่ง สองข้อ สามข้อ
ไม้ไผ่ที่กองเรียงอยู่บนพื้นคือวัตถุดิบของชีวิต
ในบ้านเฮานี่แหละ ผู้ให้ไปเอาซื่อๆก็มี มาหาเอาบ่ได้ เฒ่าแล้ว ขึ้นบ่ได้
มันก็คือแบบสูงเลยค่ะ
ขึ้นไปประมาณหลังคานี่ก็ตัดลงมา สัมพันธ์เอา
ไม้ไผ่ที่ใช้หาได้จากป่าใกล้หมู่บ้าน แต่ทุกวันนี้ด้วยอายุที่มากขึ้น ทำให้ไม่สามารถขึ้นไปตัดเองได้เหมือนแต่ก่อน ต้องจ้างคนในหมู่บ้านรวบรวมไม้มาให้ บางครั้งก็ได้มาฟรี
ขายส่งเพิ่นก็อันนี้ก็ 200 มี 150 มี 120 มีก็ 120
แม้ราคาที่ขายได้ไม่ได้มากมายนัก แต่ทุกเส้นไม้ที่สานเต็มไปด้วยความอดทนและความภาคภูมิใจ ควันไฟบางๆ ลอยขึ้นจากเตา เสียงค้อนกระทบเหล็กเป็นจังหวะเริ่มต้นของเช้าวันใหม่ในหมู่บ้านนาถ่อน เสียงนี้เป็นเสียงของความอดทน ความภาคภูมิใจ และการสืบทอดภูมิปัญญา ในขณะที่โลกภายนอกก้าวเข้าสู่ยุคเครื่องจักร บ้านนาถ่อนยังคงรักษาการตีเหล็กแบบโบราณไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
เริ่มต้นมาแต่ปี พ.ศ. 2462 ในยุคนั้นสมัยนั้นก็หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองผ่านไปก็มีบาทหลวงที่จะมาเผยแพร่เกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ เลยมาเอาผู้นำในชุมชนนาถ่อน เพื่อไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตด้านการตีเหล็ก เครื่องมือด้านการเกษตร ในยุคนั้นสมัยนั้นก็พวกไอ้ที่ว่าเคยเป็นผู้นำก็เลยมาเรียนรู้ มาสืบทอด บ่ให้มันสูญหายมาจากรุ่นสู่รุ่น
เหล็กหนึ่งแท่งจะถูกเผาจนแดงฉานก่อนนำมาตีขึ้นรูป ทุกจังหวะค้อนช่างตีเหล็กต้องใช้ความอดทนจากแรงที่อาจจะย้อนเข้าสู่หัวใจ
ถ้าแหนบแท้ๆ ก็หลังจากที่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แหนบรถยนต์ที่ว่าเป็นรถแหนบที่ดีก็รถแหนบรถของฝรั่งเศสของนะ พวกหลังจากสงครามมารถยังเขาถิ่มแถวฝั่งลาวเขาถิ่มไว้หลาย ถ้าเราได้เหล็กในชุดของนั้นมาตีมีดตีพร้า โอ้ย ขี้สนิมก็บ่ค่อยกินนะครับ คมก็คม กล้าก็กล้า เพราะว่าเหล็กคู่มื้อนี่ปะไว้ฝนถืกน้ำนะ จนว่าปะไว้เป็นสนิมเกิดนะ ฉะนั้นในการรักษาในการเกิดสนิมก็คือหนึ่ง เฮาใช้แล้วก็เช็ดให้มันแห้ง ใช้น้ำมันพืชเช็ดมัน
วันหนึ่งอาจต้องใช้เวลา 10 ถึง 12 ชั่วโมงต่อชิ้น ในการผลิตแบบโบราณจึงผลิตได้เพียงไม่กี่เล่มต่อวัน ก่อนจบทุกเล่ม ช่างจะสลักคำว่า ไทกวน ลงบนใบมีด เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเจ้าของและความภาคภูมิใจของคนหมู่บ้านนี้
สัญญาแล้วอย่าแปรผัน อ้ายคิดหยังบ่ฮู้ อยู่ๆ ก็ลอยกุมมือกัน แควนเศษก้อนเมฆบังจันทร์ อ้ายนั้นก็สูญคิงนา ใจยังหำฮอน คิดฮอดนครพนมคืนเพ็ญ
จากควันไฟยามรุ่งอรุณถึงประกายไฟยามค่ำ บ้านนาถ่อนพิสูจน์ให้เห็นว่าประเพณีและความเปลี่ยนแปลงสามารถอยู่ร่วมกันได้ เสียงค้อนในยามเช้าจึงไม่ใช่แค่เสียงของเหล็กกระทบเหล็ก แต่คือเสียงของอดีตที่ยังคงก้องอยู่ในปัจจุบัน
ผมว่าเพราะว่าบ่สูญหาย เพราะว่านาถ่อนนี่มันเป็นอาชีพของเฮาเลยเนาะ ถ้าของดีๆ อยู่ที่นาถ่อนมันสิบ่สูญหาย มันต้องมีรุ่นใหม่ที่ว่ามีความคิดที่จะขึ้นมา มาสืบทอด แล้วก็จะมาแบบมามีวิสัยทัศน์ที่จะสร้าง มองไปข้างหน้าว่า เออ จะเอาแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมา มันจะดีนะครับ
ก็จะอนุรักษ์ต่อไปค่ะ จ้า ก็สืบทอดให้เด็กๆ มาเรียนรู้เรื่อยๆ จ้า จ้า เด็กๆ ก็มาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็อนุรักษ์ไว้ มันจะไม่มีแล้ว เด็กรุ่นเก่านี้ไม่ค่อยรู้แล้ว ทอผ้าทอกี่
คำถามในตอนต้นที่ว่า ภูมิปัญญาที่สืบทอดมานับร้อยปีจะยังคงอยู่หรือไม่ คำตอบอยู่ตรงหน้าเราแล้ว มันไม่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือในหนังสือเล่มใด แต่มันอยู่ในจังหวะชีวิตของคนบ้านนาถ่อนทุกคน เพราะตราบใดที่ยังมีมือที่พร้อมจะทอผืนผ้า ยังมีใจที่อยากจะสานไม้ไผ่ และยังมีไฟที่พร้อมจะลุกขึ้นตีเหล็ก ภูมิปัญญาของชาวไทกวนก็จะยังคงมีชีวิต ไม่ใช่ในอดีต แต่ในทุกลมหายใจของวันนี้ บ้านนาถ่อนอาจเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งโขง แต่ที่นี่คือบทพิสูจน์ว่า ความเจริญไม่จำเป็นต้องกลืนรากของเรา หากเรายังรู้จักรักษาเสียงกี่ เสียงตอก เสียงค้อน ก็จะสามารถเล่าเรื่องราวของคนไทกวนให้ดังก้องไปถึงรุ่นต่อรุ่นได้ไม่รู้จบ